พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอรหันต์แห่งวัดป่าบ้านตาด ได้แสดงอภินิหารเนรมิตมือยักษ์จับเฮลิคอปเตอร์ พลิกทั้งลำ เพื่อช่วยชีวิตฟ้าหญิงและพระราชินี เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้เมื่อหลายปีมาแล้ว จากคำบอกเล่าของพระอาจารย์สุลาน ปภัสโร ศิษย์อุปถากของหลวงตาพระมหาบัวว่า หลายปีมาแล้วจำพศไม่ได้ ในช่วงสายๆของวันหนึ่ง องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ได้สั่งให้พระอาจารย์สุลาน และพระอีกสองสามรูป เอาของในห้องคลังขึ้นรถ เพื่อจะเอาไปแจกที่โรงพยาบาลในอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวพอดี เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระท่านก็เปิดประตูหน้าวัดให้ แล้วรถองค์หลวงตามหาบัวก็แล่นออกไป พระอาจารย์สุลานและพระอีกสองสามรูป ท่านก็ยังไม่แยกย้ายกันกลับกุฏิ เพราะมัวแต่ยืนผิงแดดกันอยู่ รถขององค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว วิ่งออกไปได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี่แหละ พระอาจารย์สุลานและหมู่พระที่กำลังยืนผิงแดดกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงรถขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ วิ่งกลับมาที่วัดคืน ได้ยินเสียงรถวิ่งดังมาแต่ไกลเลย จำได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงรถของหลวงตามหาบัวแน่นอน ก็เลยรีบไปเปิดประตูหน้าวัดให้ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงตามหาบัว ท่านรีบลงจากรถแล้ว เดินจ้ำอ้าวเข้ากุฏิปิดประตูเงียบเลย พระอาจารย์สุลานกับหมู่พระได้เห็นเหตุการณ์นี้ต่างก็แปลกใจว่า องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ทำไมถึงตีรถกลับคืนมา และรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบเช่นนี้ วันนี้น่าจะมีเรื่องใหญ่แน่นอน เพราะอาการแบบนี้ไม่เคยเป็นกับองค์หลวงตามหาบัว แต่จะเป็นเรื่องแบบไหนนั้นก็สุดที่จะคาดเดาได้ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบอยู่นานมาก กว่าท่านจะออกมาก็เลยเที่ยงวันไปแล้ว ทีนี้ในช่วงเที่ยงวัน พระอาจารย์สุลานและพระในวัดก็ได้ทราบข่าวว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ฟ้าหญิงและพระราชินีทรงประทับนั่ง เกิดอุบัติเหตุตกที่สุราษฎร์ธานี สักพักหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกหลายท่าน ก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าบ้านตาด เอาช่อดอกไม้มากราบถวายองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว สาเหตุที่นำช่อดอกไม้มากราบถวายนั้น เพราะเป็นคำสั่งของฟ้าหญิงและพระราชินี พระองค์ท่านรับสั่งให้นำมากราบขอบพระคุณหลวงตา ตอนนี้พระองค์ท่านติดภารกิจอยู่ พระองค์จะตามมากราบด้วยพระองค์เองในภายหลัง พอถึงวันรุ่งขึ้น ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ก็เสด็จมากราบองค์หลวงตามหาบัวจริงๆ พระองค์ทรงเล่าให้องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ฟัง ด้วยความตื่นเต้นไม่หายว่า หอที่พระองค์และพระราชินีประทับนั่งนั้นเกิดอุบัติเหตุ พลิกลำอยู่บนอากาศ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะกระแสลมข้างบนแรงมาก กระแสลมมันมาแบบกระทันหันชนิดตั้งตัวแทบไม่ทัน ในช่วงวินาทีที่หน้าสิวหน้าขวัญว่าฮอจะดิ่งตกโมงพระสุธาอยู่นั้น ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ทรงเอามือกำที่ล็อกเก็ตของหลวงตามหาบัว ซึ่งพระองค์ห้อยคออยู่เป็นประจำ พร้อมกับตะโกนลั่นว่าท่านพ่อช่วยลูกด้วย ฟ้าหญิงท่านมักจะเรียกหลวงตามหาบัวว่าท่านพ่อเสมอ เพราะพระองค์ฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของหลวงตาแล้วนั่นเอง และพระองค์ก็มักจะใช้คำว่าลูกเป็นสรรพนามแทนพระองค์อยู่เป็นประจำเช่นกัน ในเสี้ยววินาทีที่พระองค์จับล็อกเก็ตตะโกนลั่นว่าท่านพ่อช่วยลูกด้วยอยู่นั้น พระองค์ทรงเล่าให้หลวงตามหาบัวฟังว่า พระองค์ทรงเห็นผ้า จีวรและมือขนาดใหญ่ เคลื่อนมาจับเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งกำลังห้อยหัวดิ่งพระสุธาอยู่นั้น พลิกกลับทั้งลำพร้อมกับนำมาวางไว้บนพื้นได้อย่างปลอดภัย ผ้าจีวรและมือขนาดใหญ่นั้นจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเท่านั้นที่เข้ามาช่วยพระองค์ได้อย่างทันท่วงที ส่วนฮออีกลำหนึ่งที่มีผู้ติดตามเสด็จไปในครั้งนั้น ได้ดิ่งโมงพระสุธาตายกันทั้งลำ พระองค์ทรงเล่าให้องค์หลวงตามหาบัวฟังอย่างตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจ พระองค์บอกว่าเสด็จแม่นี่เหงื่อใครไหลท่วมตัวเลย ทรงอกสั่นไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝ่ายองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเล่าก็ตั้งใจฟังแบบไม่ค้านและไม่รับแต่ประการใดเลย พระอาจารย์สุรานท่านได้ยินฟ้าหญิงเล่าถวายหลวงตาเต็มสองหูของท่าน ซึ่งมันก็มาตรงกับเหตุการณ์ที่องค์หลวงตาท่านตีรถกลับและรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบนั่นแหละ จริงๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้หากจะถามว่าหลวงตามหาบัวท่านตีรถกลับมาทำไม และทำไมจึงรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบ ก็ขอเฉลยให้ฟังเลยว่าในขณะที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านกำลังนั่งรถจะไปคำตากล้าอยู่นั้น ท่านได้อย่างทราบด้วยญาณวิถีของท่านว่าจะมีเหตุเกิดขึ้นกับหอพระที่นั่งของฟ้าหญิงและพระราชินี ท่านจึงต้องรีบตีรถกลับเพื่อจะมาทำพิธีช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ซึ่งการจะช่วยเหลือนั้นลำพังอิทธิฤทธิ์อย่างเดียวย่อมสามารถช่วยได้อย่างง่ายดาย แต่ที่มันยากกว่านั้นมันเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรและวิบากกรรมของฝ่ายหญิงและพระราชินี ดังนั้นองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านจึงต้องใช้เวลาในการเจรจาต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรและหาวิธีบรรเทาวิบากกรรมของฝ่ายหญิงและพระราชินี จนทั้งสองพระองค์อยู่รอดปลอดภัย เป็นยังไงบ้างครับอภินิหารขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แอดมินก็เพิ่งเคยได้ยินได้ฟังนี่แหละจึงได้นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณที่อุตส่าห์ตั้งใจรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปูดอนสเตชันให้ด้วยนะครับถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ